สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ หุ้นทำสถิติสูงสุดใหม่จากแรงหนุนหลังการเลือกตั้ง ส่งผลให้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดสัปดาห์ที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ โดย Investopedia เผยแพร่วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีตามเวลาในสหรัฐ แปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน หุ้นเพิ่มขึ้นอีกครั้งในวันศุกร์เมื่อช่วงเวลาหลังการเลือกตั้งยังคงหนุนตลาด ผลักดันให้ดัชนีหลากหลายแห่งทำสถิติสูงสุดใหม่ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ขณะที่ NASDAQ Composite เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยดัชนีหลักทั้งหมดปิดตลาดด้วยการทำสถิติสูงสุดใหม่ และทำกำไรรายสัปดาห์ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่งผลให้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดสัปดาห์ที่ดีที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ตลาดหุ้นได้รับแรงหนุนจากความคาดหวังของนักลงทุนเกี่ยวกับชัยชนะขาดลอยของโดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งนี้ และนโยบายการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่ได้ดำเนินการไปแล้ว เทสลายังคงพุ่งขึ้นต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอีก แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากความคาดหวังในทางบวกที่ว่าบริษัทจะได้รับผลดีจากการบริหารงานของประธานาธิบดีทรัมป์ ด้วยความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่าง ซี อี โอ อีลอน มัสก์กับประธานาธิบดีที่ได้รับเลือกหุ้นเทสลาซึ่งมีราคาซื้อขายสูงกว่า สามร้อย ดอลลาร์เป็นครั้งแรกในรอบ สอง ปีเพิ่มขึ้นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์นี้ หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่เป็นปัจจัยสนับสนุนการฟื้นตัวของตลาดในช่วงที่ผ่านมากลับมีการปรับตัวลดลงทั่วกระดานในวันศุกร์ได้แก่ Nvidia Apple Microsoft Amazon Alphabet หรือ Google และ Meta Platform ต่างมีการปรับตัวลง ในวันศุกร์ Nvidia ได้กลายเป็นสมาชิกใหม่ของดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ โดยเข้ามาแทนที่ Intel ที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนัก ราคาหุ้นของ Intel ปรับตัวลดลงเล็กน้อยในวันเดียวกัน นอกจากนี้เชอร์วินวิลเลียมผู้ผลิตสีก็ได้เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในดัชนีนี้แทนที่บริษัทเคมีรายใหญ่ หลายบริษัทมีการเคลื่อนไหวอย่างมากในวันศุกร์หลังการรายงานผลประกอบการรายไตรมาสเช่น Arista Network Airbnb Pinterest และ Sweetgreen ต่างมีการลดลงของราคาหุ้น ขณะที่ Toast และ Doximity มีราคาหุ้นที่พุ่งสูงขึ้นหลังจากการประกาศผลประกอบการ ราคาหุ้นของบริษัทจีนที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐลดลงอย่างมากหลังจากที่รัฐบาลจีนได้ประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ ซึ่งไม่เป็นไปตามความคาดหวังของตลาด โดย iShares เอ็ม เอส ซี ไอ China อี ที เอฟ ลดลงถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้หุ้นของบริษัทแม่ของ Temu พี ดี ดี Holding เจ ดี ดอท คอม Alibaba Group Holding และ Li Auto ต่างปรับตัวลดลงเช่นกัน Bitcoin ซึ่งมีการทำสถิติสูงสุดใหม่ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาจากความคาดหวังเชิงบวกว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะส่งผลดีต่อสินทรัพย์ประเภทนี้ได้ถูกซื้อขายที่ระดับประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย ดอลลาร์ในช่วงเย็นของวันศุกร์หลังจากที่พุ่งขึ้นเกิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์เป็นครั้งแรกในช่วงบ่าย หุ้นที่เคลื่อนไหวสูงสุดของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เมื่อวันศุกร์ หุ้นที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น หุ้นของบริษัทจัดหาอุปกรณ์ตำรวจและทหาร Axon Enterprise เป็นผู้นำที่ทำให้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวสูงขึ้นในวันศุกร์โดยเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์หลังจากรายงานผลประกอบการรายไตรมาสที่แข็งแกร่ง ผู้ผลิตเทเซอร์มีรายได้และกำไรในไตรมาสที่ สาม สูงกว่าที่คาดการณ์ซึ่งได้รับการกระตุ้นจากการเติบโตของรายได้จากอาวุธที่มีความรุนแรงน้อย ธุรกิจซอฟต์แวร์และเซ็นเซอร์รวมถึงผลิตภัณฑ์บริการคลาวด์บริษัทด้านความปลอดภัยไซเบอร์ Fortinet ก็เกินความคาดหวังเช่นกันโดยรายงานรายได้และกำไรต่อหุ้นในไตรมาสที่ สาม สูงกว่าที่คาดการณ์หุ้นของ Fortinet ปรับตัวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าการคาดการณ์รายได้จากการเรียกเก็บเงินในไตรมาสปัจจุบันจะต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์แต่บริษัทรายงานกำไรขั้นต้นที่เป็นประวัติการณ์และการเติบโตของรายได้จากผลิตภัณฑ์กลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งนอกจากนี้คณะกรรมการของ Fortinet ยังได้อนุมัติการเพิ่มวงเงินซื้อหุ้นคืนของบริษัทอีก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์หุ้น Insulet ปรับตัวขึ้น เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากผู้ผลิตอุปกรณ์ส่งอินซูลินรายงานยอดขายและกำไรในไตรมาสที่สูงกว่าคาดการณ์โดยได้รับการกระตุ้นจากการเติบโตของรายได้ที่สูงสุดเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนบริษัทเห็นความต้องการที่มั่นคงในปั๊มอินซูลินแบบสวมใส่ซึ่งช่วยลดความจำเป็นในการฉีดหลายครั้งต่อวันสำหรับผู้ป่วยที่ต้องพึ่งพาอินซูลิน ในเดือนสิงหาคมองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐได้ขยายการอนุมัติให้กับอุปกรณ์ Omnipod ห้า ของ Insulet ซึ่งทำให้อุปกรณ์ส่งอินซูลินอัตโนมัตินี้เป็นเครื่องแรกและเครื่องเดียวที่ได้รับอนุมัติให้ใช้กับทั้งเบาหวานประเภทที่ หนึ่ง และประเภทที่ สอง หุ้นที่มีมูลค่าลดลง หุ้นที่มีผลการดำเนินงานแย่ที่สุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เมื่อวันศุกร์เป็นของ Akamai เทคโนโลยีโดยลดลง สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ผู้ให้บริการคลาวด์รายงานผลการดำเนินงานทางการเงินล่าสุดแม้รายได้จะสูงกว่าคาดการณ์และกำไรต่อหุ้นเป็นไปตามที่คาดการณ์แต่การคาดการณ์รายได้และกำไรสำหรับไตรมาสปัจจุบันนั้นต่ำกว่าที่คาดการณ์ไว้นอกจากนี้บริษัทยังได้ประกาศการปรับกลยุทธ์รวมถึงแผนที่จะเลิกจ้างพนักงานประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพนักงานทั้งหมดหุ้น Airbnb ลดลง แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากแพลตฟอร์มให้เช่าที่พักรายงานผลประกอบการแบบผสมโดยมียอดขายสูงกว่าที่คาดการณ์แต่กำไรน้อยกว่าที่คาดไว้ในจดหมายถึงผู้ถือหุ้น Airbnb ระบุว่ามีความตั้งใจที่จะขยายธุรกิจในตลาดที่ยังไม่ได้พัฒนาอย่างเต็มที่นอกเหนือจากตลาดหลักแม้ว่าจะรายงานรายได้และกำไรสุทธิดีกว่าที่คาดการณ์แต่ Arista Network ผู้ให้บริการเครือข่ายคลาวด์รายงานการลดลงของกำไรขั้นต้นเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสก่อน หุ้นของบริษัทลดลง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และบริษัทคาดว่าความกดดันในกำไรขั้นต้นจะยังคงมีอยู่ในไตรมาสปัจจุบัน นอกจากนี้ Arista ยังได้ประกาศการแบ่งหุ้นแบบ สี่ต่อหนึ่ง โดยหุ้นใหม่จะเริ่มทำการซื้อขายในวันที่ สิบสอง ธันวาคม บิตคอยน์ทะยานขึ้นสู่ระดับสูงสุดใหม่เกิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์จากความคาดหวังที่ดีเกี่ยวกับผลการเลือกตั้ง บิตคอยน์ทำสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้งในวันศุกร์ท่ามกลางความคาดหวังในเชิงบวกเกี่ยวกับการเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์และรัฐสภาที่อาจจะมีนโยบายที่เป็นมิตรกับคริปโตมากขึ้นสกุลเงินดิจิทัลที่มีมูลค่าตลาดใหญ่ที่สุดนี้เคลื่อนไหวขึ้นไปถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ดอลลาร์ในช่วงบ่ายของวันศุกร์ไม่กี่วันหลังจากที่ทำลายสถิติราคาก่อนหน้าการเพิ่มขึ้นนี้เกิดขึ้นพร้อมกับตลาดหุ้นที่ทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นครั้งต่อเนื่องหลังจากชัยชนะอย่างเด็ดขาดของทรัมป์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อวันอังคาร ในช่วงสองวันที่ผ่านมา นักลงทุนได้ทุ่มเงินเกือบ สองพัน ล้านดอลลาร์เข้าสู่กองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือ อี ที เอฟ ที่ถือครองบิตคอยน์ตามข้อมูลจาก Farside Investor ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ถือครองบิตคอยน์ซึ่งเมื่อมีนักลงทุนทุ่มเงินเข้ามามากยิ่งขึ้น ยิ่งกระตุ้นความต้องการในบิตคอยน์ทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้น เช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นเมื่อต้นปีนี้ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ ทรัมป์แสดงการสนับสนุนคริปโต ซึ่งตรงกันข้ามกับคำวิจารณ์ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ โดยเขาสัญญาว่าจะสร้างกองทุนสำรองบิตคอยน์เชิงกลยุทธ์ นอกจากนี้เขายังให้คำมั่นว่าจะเปลี่ยนแปลงแกรี่ เกนสเลอร์ ประธานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐ เอส อี ซี ซึ่งในช่วงดำรงตำแหน่งของเขาหน่วยงานได้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดกับอุตสาหกรรมคริปโต การเลือกตั้งครั้งนี้ยังส่งผลให้มีผู้แทนที่สนับสนุนคริปโตเข้าสู่รัฐสภามากขึ้น โดยตามข้อมูลจากการวิจัยของ Coinbase สภาผู้แทนราษฎรได้รับผู้แทนที่สนับสนุนคริปโต สองร้อยหกสิบสาม คน เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่สนับสนุน หนึ่งร้อยสิบแปด คน และวุฒิสภาได้รับผู้แทนที่สนับสนุนคริปโต สิบแปด คนเทียบกับผู้ที่ไม่สนับสนุน สิบสอง คน สิ่งนี้ไม่เพียงเพิ่มความกระตือรือร้นของนักลงทุนในระยะสั้น แต่ยังทำให้มีการคาดการณ์ราคาของบิตคอยน์ว่าจะข้ามระดับ หนึ่งแสน ดอลลาร์ ในหมายเหตุล่าสุดแมตต์ เฮาแกนหัวหน้าเจ้าหน้าที่การลงทุนของบิตไว้กล่าวว่า เขาคาดหวังว่าราคาบิตคอยน์จะข้ามระดับ หนึ่งแสน ดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้ และเขาไม่ใช่คนเดียวที่คาดการณ์เช่นนั้น การที่บิตคอยน์จะมีตัวเลขหกหลักยังคงเป็นไปได้ก่อนสิ้นปีและมากกว่านั้นในปีหน้าทอมลีหัวหน้าฝ่ายวิจัยของ Fundstrat กล่าวกับ ซี เอ็น บี ซี ในวันศุกร์เทสลาพุ่งขึ้นต่อเนื่องจากความคาดหวังเชิงบวกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างอีลอน มัสก์กับประธานาธิบดีทรัมป์ หุ้นของเทสลาพุ่งขึ้นอีกครั้งในวันศุกร์โดยสรุปสัปดาห์ที่ดีเยี่ยมสำหรับผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายนี้ ขณะที่นักวิเคราะห์ในวอลล์สตรีทคาดการณ์ว่าบริษัทของอีลอน มัสก์จะได้รับประโยชน์จากการที่โดนัลด์ทรัมป์กลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้ง หุ้นของเทสลาเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงบ่ายวันศุกร์แต่ระดับประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งทะลุระดับ สามร้อย ดอลลาร์เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และเพิ่มมูลค่าตลาดของบริษัทให้อยู่เหนือ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ โดยราคาหุ้นปรับขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์นี้ นักวิเคราะห์ที่มีมุมมองเชิงบวกต่อเทสลาอยู่แล้วยิ่งมีมุมมองดีขึ้นไปอีก โดยนักวิเคราะห์จาก Bank of America ได้ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายสำหรับเทสลาเป็น สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ จาก สองร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ เมื่อวันพฤหัสบดี โดยอ้างถึงโอกาสในการเติบโตของธุรกิจโรโบแท็กซี่ของบริษัทจากการที่รัฐบาลทรัมป์อาจมีการลดการควบคุมการกำกับดูแลลง นักวิเคราะห์ยังกล่าวถึงการสนับสนุนของรัฐบาลทรัมป์ต่อมาตรฐานระดับประเทศสำหรับยานยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติที่มัสก์เสนอซึ่งจะทำให้บริษัทสามารถเปิดตัวโรโบแท็กซี่ที่มีแผนจะเปิดให้บริการในปีหน้าได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างมัสก์กับทรัมป์ยังอาจช่วยชะลอการแข่งขันได้ โดยแผนการผ่อนคลายกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมของประธานาธิบดีที่กำลังจะเข้ารับตำแหน่งจะทำให้การผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของผู้ผลิตรายอื่นล่าช้าลง ขณะที่ภาษีที่สูงขึ้นต่อจีนจะช่วยยับยั้งการนำเข้ารถยนต์ราคาถูกจากจีน เป็นเรื่องยากที่จะตัดสินว่าความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดขึ้นระหว่างอีลอน มัสก์กับประธานาธิบดีทรัมป์จะเป็นประโยชน์ต่อเทสลาอย่างไร แต่ควรติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด นักวิเคราะห์กล่าว Nvidia เข้ามาแทนที่ Intel ในดัชนีดาวเมื่อวันศุกร์ Nvidia เข้าร่วมดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์โดยมาแทนที่ Intel ผู้ผลิตชิปที่เป็นที่รู้จักมายาวนานในขณะที่ Nvidia ได้ยืนยันสถานะของตนในฐานะบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก การเปลี่ยนแปลงนี้มีผลก่อนเริ่มการซื้อขายตามประกาศของ เอส แอนด์ พี Dow Jones Indices ซึ่งเป็นผู้จัดการดัชนีหุ้นสำคัญนี้โดยมีการประกาศในช่วงต้นเดือน หุ้น Nvidia เพิ่มขึ้นเกือบ สาม เท่านับตั้งแต่ต้นปี อันเป็นผลมาจากความต้องการอย่างมหาศาลในกลุ่มชิป เอ ไอ ของบริษัท รวมถึงหน่วยประมวลผลกราฟิกรุ่นใหม่อย่าง Blackwell ความรุ่งเรืองของ เอ ไอ ได้ช่วยให้ Nvidia ก้าวข้าม Microsoft และ Apple กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในตลาดหุ้นโลก ในทางตรงกันข้ามหุ้นของ Intel ลดลงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในปีนี้ เนื่องจากต้องเผชิญกับความยากลำบากในการฟื้นฟูบริษัทภายใต้การบริหารของ ซี อี โอ Pat Gelsinger นอกจากนี้เชอร์วินวิลเลียมผู้ผลิตสีก็ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกใหม่ในดัชนีนี้ในวันศุกร์เช่นกัน สวีทกรีนร่วงลงหลังจากรายงานผลประกอบการอ่อนแอ หุ้นของสวีทกรีนร่วงลงในวันศุกร์หลังจากเชนร้านสลัดรายงานผลขาดทุนที่สูงกว่าที่คาดไว้เนื่องจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นโดยสวีทกรีนรายงานผลขาดทุนไตรมาสที่ สาม อยู่ที่ สิบแปด เซนต์ต่อหุ้น ขณะที่นักวิเคราะห์ที่สำรวจโดย Visible Alpha คาดว่าจะขาดทุน สิบห้า เซนต์ต่อหุ้น รายได้เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้าเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดสี่ ล้านดอลลาร์ แม้ว่าจะยังต่ำกว่าที่คาดการไว้ บริษัทระบุว่าเผชิญกับต้นทุนโปรตีนที่สูงขึ้นและค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรที่สูงขึ้น อันเนื่องมาจากการเพิ่มขึ้นของอัตราค่าจ้างในหลายตลาดของเรา นอกจากนี้สวีทกรีนยังกล่าวว่ามีการใช้จ่ายมากขึ้นในการขยายจำนวนสาขา โจนาธาน นีแมนผู้ร่วมก่อตั้งและ ซี อี โอ กล่าวว่าบริษัทเชื่อว่าการขยายเมนู ประสิทธิภาพของร้านที่เปิดในปีนี้และการเติบโตในตลาดเกิดใหม่จะช่วยเร่งการเติบโตของจำนวนสาขาในปี สองพันยี่สิบห้า สวีทกรีนได้ปรับเพิ่มการคาดการณ์รายได้ตลอดทั้งปีในระดับต่ำสุดโดยคาดว่าจะอยู่ในช่วง หกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ถึง หกร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์จากเดิมที่คาดการไว้ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ถึง หกร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ Pinterest ร่วงลงหลังจากกำไรไตรมาส สาม ต่ำกว่าคาดการณ์ หุ้นของ Pinterest ร่วงลงในเช้าวันศุกร์หลังจากกำไรสุทธิในไตรมาสที่ สาม ของบริษัทต่ำกว่าที่คาดการไว้ แม้ว่ารายได้จะสูงกว่าคาดการณ์เพียงเล็กน้อย โดยบริษัทรายงานรายได้ แปดร้อยเก้าสิบแปดจุดสามเจ็ด ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ สาม ของปีที่แล้ว Pinterest รายงานกำไรสุทธิ สามสิบจุดห้าหก ล้านดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว แต่ยังต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ สี่สิบเก้าจุดสี่สาม ล้านดอลลาร์สำหรับไตรมาสที่ สี่ Pinterest คาดการรายได้ระหว่าง หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า พันล้านดอลลาร์ ถึง หนึ่งจุดหนึ่งสี่ห้า พันล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่แปด พันล้านดอลลาร์ นักวิเคราะห์จาก เจ พี Morgan ระบุหลังการประกาศผลประกอบการว่าความอ่อนแอของรายได้ที่คาดการไว้เกิดจากแรงกดดันในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มที่ยังคงลดลงต่อเนื่องในหลายไตรมาสที่ผ่านมา นักวิเคราะห์ได้ปรับลดราคาเป้าหมายลงเป็น สามสิบห้า ดอลลาร์จาก สามสิบแปด ดอลลาร์ โดยกล่าวว่าฟีเจอร์โฆษณาที่ใช้ เอ ไอ ของ Pinterest จะใช้เวลาหลายไตรมาสในการเติบโต และเป็นที่นิยมในกลุ่มพันธมิตรโฆษณาของแพลตฟอร์ม หุ้นของ Pinterest ลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์มาอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ในการซื้อขายล่าสุด และได้ลดลงแล้ว ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นับตั้งแต่ต้นปี หุ้นจีนร่วงหลังมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจล่าสุดทำให้นักลงทุนผิดหวัง กองทุน อี ที เอฟ ที่มุ่งเน้นไปยังตลาดจีนและหุ้นของบริษัทจีนที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐลดลงในวันศุกร์หลังจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจล่าสุดของปักกิ่งเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ซบเซาทำให้นักลงทุนผิดหวัง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจีนได้ประกาศมาตรการกระตุ้นระยะเวลา ห้า ปีมูลค่ารวม สิบ ล้านล้านหยวนหรือ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินที่เพิ่มขึ้นของรัฐบาลท้องถิ่นโดยปักกิ่งอนุมัติแผนให้รัฐบาลท้องถิ่นสามารถขายพันธบัตรเพื่อแลกเปลี่ยนกับหนี้เดิมตามรายงานของ The Wall Street Journal แต่แผนนี้ยังไม่ใช่มาตรการกระตุ้นในวงกว้าง รายงานระบุว่านักลงทุนต่างคาดหวังมาตรการกระตุ้นที่ใหญ่กว่านี้จากปักกิ่งหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ผู้ซึ่งประกาศว่าจะเพิ่มภาษีศุลกากรต่อสินค้านำเข้าจากจีนชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในสัปดาห์นี้ นี่ไม่ใช่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ตลาดต้องการเลยเชฮาดกาซี กรรมการผู้จัดการของ China Beige Book บริษัทวิจัยในสหรัฐกล่าวในการสัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี นี่ไม่ใช่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แท้จริง สิ่งที่พวกเขาทำคือการหมุนเวียนหนี้ ซึ่งผมไม่คิดว่ามาตรการนี้จะช่วยกระตุ้นการเติบโตได้แต่อย่างใด iShares เอ็ม เอส ซี ไอ China อี ที เอฟ และ iShares China Large Cap อี ที เอฟ ต่างลดลงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ในวันศุกร์ หุ้นของ Alibaba Group Holding เจ ดี ดอท คอม พี ดี ดี Holding ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของทีมูรวมถึงผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า นีโอ และ Li Auto ที่ซื้อขายในตลาดสหรัฐต่างลดลงระหว่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และดาวโจนส์ทำกำไรสัปดาห์ที่ดีที่สุดในรอบปี ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์มีการทำกำไรสัปดาห์ที่ดีที่สุดในรอบปีเนื่องจากแรงหนุนจากการฟื้นตัวหลังการเลือกตั้งยังคงดำเนินต่อในวันศุกร์โดยดัชนีทั้งสองที่ก่อนหน้านี้มีการขาดทุนสองสัปดาห์ติดต่อกันปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับในสัปดาห์นี้ซึ่งนับเป็นผลงานรายสัปดาห์ที่ดีที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วดัชนี NASDAQ Composite ที่เน้นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีมีกำไรสัปดาห์นี้ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ดีที่สุดนับตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบสาม กันยายน ดัชนีที่มีกำไรมากที่สุดคือ Russell สองพัน ซึ่งเป็นดัชนีสำหรับบริษัทขนาดเล็กโดยเพิ่มขึ้น แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์นี้ ท่ามกลางความคาดหวังว่าบริษัทขนาดเล็กอาจได้รับประโยชน์มากที่สุดจากนโยบายของรัฐบาลทรัมป์ นับเป็นการทำกำไรที่ดีที่สุดของดัชนี Russell สองพัน นับตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันยี่สิบ ราคาทองคำล่วงหน้าหรือ Gold Future ลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์หลังจากการเลือกตั้งเนื่องจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีที่ลดลงอย่างมากในวันพฤหัสบดีลดลงอีกครั้งในวันนี้สู่ระดับประมาณ สี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระดับ สี่จุด จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ปิดเมื่อวานที่ผ่านมา โดยอัตราผลตอบแทนได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากนักลงทุนในตลาดมีการประเมินใหม่ว่า ธนาคารกลางสหรัฐจะลดดอกเบี้ยในระดับไหนในช่วงเดือนข้างหน้า เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ